าวขาดเดือนช้างดังเพื่อนไม่มี แต่เดือนยังมา ให้เราเห็นหน้าทุกทีแต่คนรักข้านาสิ เป็นปีไม่เคยเห็นหน้า คงมีใคร เขาคอยเอาใจเก่งนักเจ้าถึงลืมลืมชายที่รัก ให้คอยน้อยอยู่นาน ยิ่งมองดูเดือนเหมือนเตือนให้ใจผวายิ่งคืนนี้เดือนจ้า ฉันมาร้องไห้ กับเดือน โอ้เดือนแรม รบก็แรมร้างเลือน โทดาวขาดเดือนช้างดังเพื่อนไม่มี แต่เดือนยังมา ให้เราเห็นหน้าทุกทีแต่คนรักข้า สิ เป็นปีไม่เคยเห็นหน้า คงมีใคร เขาคอยเอาใจเก่งนักเจ้าถึงลืมลืมชายที่รัก ให้คอยน้อยอยู่นาน ยิ่งมองดูเดือนเหมือนเตือนให้ใจเพราะว่ายิ่งคืนนี้เดือนจ้า ฉันมาร้องไห้ กับเดือน
ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
เชิญน้องแนทค่ะโอ้โหยอดเยี่ยมมากเลย เป็นเยาวชนคนดีนะคะเราจะพาน้องแนทนะคะไปกราบคารวะท่านและเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะมีการแสดงโชว์ของชาวนาผู้ค่ะน้องเยาวชนคนดีเมืองอุดรธานีนะคะที่สร้างชื่อเสียงเด็กชายตอนนี้เป็นนายแล้วสิบห้าปีครบพอดีนายสิริพงศ์ศรีสุขาหรือน้องแนท The Voice Kids Thailand นะคะ น้องมีภารกิจที่หนองคายสี่โมงแต่วันนี้เพื่อท่านค่ะนะคะโอ้โหยอดเยี่ยมมากขอเสียงปรบมือให้ท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะน้องแนทนะคะ พบกับผู้สูงอายุเหรอคะ โอ้โหพี่ๆมีความสุขมากนะคะ